สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Sunday City Life RolePlay นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับจำลองการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับอันนี้จะเห็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนี้นะดูครับผมนี่บรรยากาศตัวเกมคือตัวเกมเนี้ยนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับหลังจากที่เปิดให้บริการใน store ต่างประเทศมานะ นี่ครับ นี่ ทีนี้นะครับในเกมนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในเกมนี้นะครับผู้เล่นสามารถทำการบริหารจัดการเกี่ยวกับตัวร้านอาหารของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถพูดคุยกับเพื่อนในเกมได้นะครับสามารถ ขับรถแบบนู้นรถยนต์ที่เขาขับอยู่ได้เนาะหรือว่าขับตัวแบบ ไม่มีเงินนะครับเราก็ขับแบบนี้เนาะมีสวนสนุกอะไรแบบนี้ตัว map ก็จะเป็น map แบบ Open World นะครับอาจจะไม่ได้แบบใหญ่มากนักนะครับผมแต่ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะแล้วก็หลายคนน่าจะรอกันอยู่เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านอาหารของเราก่อนนะครับจริงๆร้านกาแฟนะ อันนี้นะครับ ก็คือเราบริหารร้านกาแฟอยู่นะครับร้านกาแฟตัวนี้นะครับจะคอยผลิตในส่วนของตัวเงินในเกมให้เรานะครับเราจะได้ทำการตกแต่งนะอันนี้ร้านกาแฟนะ ที่เราทำการพัฒนานะครับท่านผู้ชม อันนี้ทำการพูดคุย นะครับ นี่ก็ รับสมัครพนักงานอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ เก็บของกัน โอเค เก็บของกันก็คืออันนี้เรามาทำความสะอาดร้านนะคือเป็นเจ้าของด้วยนะแต่ว่าต้องเข้ามาทำความสะอาดร้านด้วยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับผม นี่เราก็ได้เงินมาประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้รอนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะครับอีกประมาณ7ชั่วโมง8ชั่วโมงแหละถึงสามารถกลับมาได้ อันนี้มีเมนูเนาะเราจะสั่งอะไรกินได้บ้างนะครับผม เมนู today นะครับยังไม่มีแนะนำเนาะ เราก็ดูเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวต้องพัฒนาร้านไปเรื่อยๆนะครับ มันจะถึง อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ แต่ยังไม่มีอะไรตรงนี้ อันนี้ก็คือพนักงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบาริสต้าเชฟต่างๆนะครับยังเป็นแค่3ดาวเนาะเดี๋ยวถ้าพัฒนาขึ้นไป2ดาวถ้าพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะดูอลังการงานสร้างขึ้นอีก เนาะเราสามารถออกมา ด้านนอกได้นะครับนี่เราก็ทำการออกเกมนี้มันจะมีการโหลดฉาก ทุกครั้งนะครับแหม ลิ้นพันกันเฉยโหลดฉากทุกครั้งนะครับนี่ แต่งตัวเหมือนกันเลยเห็นปะ <laughs> แต่งตัวเหมือนกันเลยนะครับในเกมนี้ก็มีอะไรให้เราทำหลากหลายเนาะในช่วงแรกนะครับแนะนำให้เล่นตามภารกิจไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เนี่ย มีสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ต้องเปย์หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมบอลลูน อีเวนต์ No กิจกรรมมันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็น วงกลมมีแสงกระพริบมีแสงแบบนี้ให้เราวิ่งเข้ามาหาได้เลย อันนี้รอปลดล็อกเลเวล30คือหลายๆส่วนก็รอปลดล็อกนะครับ นี่ ทำโยคะอะไรแบบนี้ก็มีนะ <laughs> คือมันมีกิจกรรมให้เรารอบหาดเลยนะครับท่านผู้ชม แนวแต่ว่าเลเวลเขาเรียกอะไรนะเลเวลแบบมันสูงมากเลยนะบางกิจกรรมอ่ะเดี๋ยวเรามาตรงนี้กัน อันนี้พามา preview ก่อนนะครับBusiness เดี๋ยวเรามาตรงนี้นี่ในร้านตรงนี้ นี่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  มันมี quest อยู่นะแต่เราไม่ได้เข้ามาทำไง นี่ไง อันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการ อัปเกรดให้เต็มเลย ก็ต้องไปหาเงินมา โอเค ยังเหลืออีกนะครับก็คืออันนี้มันจะเป็นการอัปเกรด business เนาะ ธุรกิจของเรา รอไป โอเคหมดกันหมดแล้วหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว หมดแล้วก็ออกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีเงินเราค่อยกลับมาทำการ เปย์ธุรกิจของเราตัวนี้เนาะ อีกนะครับเพื่อจะได้แบบไปต่อได้ นะคือตอนนี้มันยังไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้าง ปึ๊บ เลเวล503โอ้ my god ถึงจะมีธุรกิจตัวนี้ได้ คือหลายๆธุรกิจมันใช้เลเวลค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็เลเวลสูงอยู่มั้งคือเราเล่นช่วงแรกอะเลเวลแค่แบบประมาณเท่าไหร่เองตอนนี้ก็29เลเวล1,000กว่านะครับ เนี่ยมันเปิดธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติมได้นะครับในเมือง แต่เราต้องไปเล่นไอตัว quest ตัวภารกิจตรงนู้นให้เรียบร้อยนะครับ นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีโชว์รูมรถด้วยเนาะแต่ตอนนี้น่าจะปิดไปแล้วเนาะให้เราวิ่งมาตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะเรายังไม่เคยมานี่หว่า อ๋อโหเลเวล200กว่า เดี๋ยวเราวิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีโชว์รูมรถอยู่แต่ตรงนี้ธุรกิจอะไรอ่ะ คือมันจะเป็นธุรกิจที่ ไม่ได้นะครับเลเวลมันสูงเกิน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ คือช่วงแรกเล่นธุรกิจได้แค่ร้านกาแฟอย่างเดียวนะ <laughs> ยังทำธุรกิจอย่างอื่นไม่ได้นะท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่แบบซับซ้อนนะ โอเค นี่ครับตรงนี้มันจะมีโชว์รูมรถอยู่ นี่เรามาตรงนี้เลย อันนี้ร้านเสื้อผ้าก่อน ก็คือตัวละครเราอะครับ สามารถทำการปรับแต่งเพิ่มเติมได้ นะครับ พวกชุดต่างๆเนาะ ก็ใช้เงินในเกมนั่นแหละนะครับ มันจะเป็นแบบชุด มันมาเป็นชุดเลยนะ แล้วก็ที่เหลือเราก็ค่อยไปเลือกสีเอา ถ้ามันมีให้ปลดล็อก จริงๆบางอันก็คือเหมือนเปลี่ยนตัวละครไปเลยนะ <laughs> เนี่ย นี่ เหมือนเลบรอนเจมเลย ระดับ Legendary นะ Big Boss นะ อันนี้มันเหมือนโรนัลโดนะ <laughs> นี่ ก็มีเยอะอยู่นะครับ แต่ตัวนี้สวย นะ อันนี้รถใครไม่รู้นะ อันนี้ร้านอะไรเอ่ย เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับไปที่โชว์รูมรถนะ ตรงนี้มันเป็นเสื้อผ้านะครับ มันอยู่ตรงไหนเลย โชว์รูมรถมันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่าผม นี่ อันนี้ เมื่อกี้เราเลย เราไปตรงนู้น นี่ครับ รถอยู่ตรงนี้ ก็คือเรากดเข้ามาครับ มันจะมีตัวรถในเกม อันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ ที่เรามีอยู่มีอันนี้นะครับ น่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้วในช่วงแรกนะ แต่ถ้าได้เนินนะครับ มันก็จะดูดีนะครับ รถกอล์ฟ รถอะไรแบบเนี้ย เนี่ย ล้ำๆขึ้นมาหน่อย นี่พวกคนรวยอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็จะเล่นรถแบบนี้กัน นี่ดูดิ โอ้โห นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถระดับที่แบบแรขึ้นสูงขึ้นนะครับ สูงสุดก็เป็นระดับ Legendary เนาะ แล้วก็เกมนี้นะครับ มันจะมีด้านขวาบนที่รูปโทรศัพท์อะครับ กดที่รูปโทรศัพท์ได้เลย จริงๆสามารถเรียกรถตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เมนูลัดเนาะ ถ้าไม่อยากวิ่งไปที่ร้านนะครับ เสื้อผ้าก็เหมือนกัน นะ อันนี้ก็แนะนำทีหลังมันเป็น shortcut เฉยๆ ก็คือมันสะดวกสบายอยู่ในโทรศัพท์เราหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวมี job อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ที่เราสามารถทำได้ แต่ต้องรอทำการปลดล็อกก่อนนะครับ มันจะมี job เยอะมากนะ ที่เราสามารถทำงานได้ เนาะ ก็คือเกมนี้เล่นแบบ roleplay กันไปยาวๆได้เลยนะครับเพราะว่าเลเวลมันค่อนข้างสูงนะ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ